ยูนิคอร์นน้อย ราคาเท่าไหร่เนี่ย ไหนดูราคาก่อน ไปดูข้างในมันมีหลายอย่าง มันมีของเล่นข้างในอีกไปเด็กๆ
โอ้ยหมามีเฮ้ยมาดูนี่กันหน่อยกันนะ ไม่ใช่ของเล่น
ของเล่นเยอะมากเลย โซนนี้ทั้งโซนเป็นโซนของเล่นนะคะ
มีมันแพงเกินมันเกินงบยี่สิบบาท
มันเกินไปห้าบาทค่ะลูก
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เรามาถึงแล้วนี่คือร้านอะไรคะพี่เบิ้ล
ร้าน
มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เรามาถึงร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย แล้ว รับไปคนละหนึ่งใบ พร้อมหรือยัง พร้อมเข้าไปยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปกันเลย
น้ำชมพูนี่อย่างนี้มันนิ่มมากเลย
โอ้โห อะไรอ่ะ มันคือพวงกุญแจหรือเปล่าคะ
กุญแจมันนิ่มมากเลย
พวงกุญแจแล้วก็นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะคะเนี่ย
นุ่มมากนุ่มมาก
โอ้ยน้องมีพวงกุญแจตุ๊กตาข้างบนด้วยค่ะเนี่ย ไปดูข้างในมันมีหลายอย่าง มันมีของเล่นข้างในอีกไปเด็กๆ
โอ้ยหมอมีเครื่องขยายอ่ะ
นั่นก็พวงกุญแจแล้วก็ใช้เป็นกล้องขยายได้ด้วย ไปข้างหน้า เราไปโซนของเล่นกันเถอะ
โอเค
นี่พี่เบิ้ลครับ เขามีโซนเครื่องครัว อันนี้โซนเขาเรียกว่าอะไร อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ อันนี้อะไร โซนอะไร
โซน
อ่า เครื่องครัว
ของ
พวกถ้วยจานชามก็มีหมดนะคะ
ของใช้
ของใช้ในบ้าน นี่มีเยอะแยะมากเลย เดี๋ยวหาโซนของเล่นมาทางนี้ลูก หาโซนของเล่นก่อน มีคิดว่ามันอยู่ข้างหน้านั่นเลย ลองวิ่งไปดูซิเด็กๆ ระวัง เดี๋ยวจะชนกับคนอื่นเขานะ
ของ
อุ้ยน้อง มีเห็นชุดสวย น้องมาดูนี่ นี่ชุดสวย ดูกระโปรงน่ารักมาก
น่ารักมากมีขอดู
มา
ที่เปิดไฟ
อันนี้ที่ใส่ ที่ใส่อะไรอ่ะ ที่ใส่ในห้องน้ำนะ เอายาสีฟัน แปรงสีฟันเสียบเข้าไปไงจ๊ะเด็ก
แต่บนไม่อยากเอาอยากเอาแต่ของเล่น
ๆนู่นนู่นเข้าตรงไปนู่นเลย
ของเล่นนะ
ใช่ ตรงไปนู่นเลย
ไปดู
น้องมีคาดผมน่ารักนะ
อะไรอะไรอันนี้มากลัวเร็วๆว้า
รอน้องก่อนสิลูก
ว มันเปลี่ยนเป็นสีขาวได้ด้วย
ไหน น้องอยากได้นี้หรอ ยูนิคอร์นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะลองใส่สิ
คือคน
พี่เบิ้ลอุ้ยแล้วก็มีผมผมด้วยอ่ะ
ชมพู
มามีใส่ให้ ยูนิคอร์นน้อย ราคาเท่าไหร่เนี่ย ไหนดูราคาก่อน นี่ไงราคาอยู่นี่ สี่สิบเจ็ดบาท น้องชอบไหม
ชอบ
หรือไปดูของเล่นก่อน
แต่ค่อยซื้อ
อ่า โอเคงั้นวางก่อน
แล้วค่อยซื้อ
ไปดูของเล่นเผื่อของเล่นถูกใจก็เอาของเล่น
โอเค นี่มันคืออะไรอ่ะที่ทาลิปที่ทาลิปอ้าว
ใช่ ลิปสติกค่ะ
อุ้ยมันมีตรงนี้มีของเล่นเต็มเลยเฮ้ยมาดูนี่กันหน่อยกันว้าวนี่คือของเล่น
โอ้โห ของเล่นเยอะมากเลย โซนนี้ทั้งโซนเป็นโซนของเล่นนะคะ นี่มีของเล่นทั้งเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชาย นี่น่าจะเป็นเด็กผู้ชาย
อันนี้เอาอันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ
โอ้ย อันนี้ไหนดูราคาเอามือออกกันสิ เอาอันนี้ราคาสี่ร้อยบาทค่ะ เกินงบนะคะมีว่า เอาราคาที่ไม่เกินงบค่ะ งบเรามีหนึ่งร้อยบาทค่ะ นั้นห้าร้อยบาทค่ะ เรามาดูทางนี้ดีกว่าค่ะหนู
Okay.
พี่เบิ้ลได้ยัง พี่เบิ้ลสนใจอะไร
มีมันแพงเกินมันเกินงบยี่สิบบาท
มันเกินไปห้าบาทค่ะลูกอ่าไปดูอันอื่น
เกินไปห้าบาท
ดูอันอื่นที่มันไม่เกิน สนใจอันไหน
ก็มีนะเป็นของเล่นเจ้าหญิง
โอ้โห ไข่ลูกจะเอาไปเล่นอะไรล่ะ เอาที่มัน
เอาไว้เล่นไข่เอาไปทำอาหารแต่ต้องซื้อเครื่องทำอาหารก่อนงู
เอา เฮ้ย เอาไปอะไรกลัวงูอ่ะ
มีบ้านโพนี่นะ
ใช
มัน่สวยมากๆ
อันนี้บ้านหลังนี้ก็เกินงบค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่า มีอะไรอีก
ไม่คืน
นี่
พ่อ
พี่เบลข้างบนเนี่ยเป็นตุ๊กตาที่อยู่ในงบนะคะ ตัวละหกสิบกว่าบาทเองลูก
นี่ราคาได้ไหม
ไหนเอามือออกสิ อันนี้เกินค่ะ อันนี้ร้อยกว่าบาทค่ะ
นี่ได้ไหม
อันนี้ได้ค่ะ อันนี้ไม่ได้ค่ะ อันนี้เกินค่ะ
นี่ได้ไหม
อันนี้รู้สึกว่าเกินเหมือนกันค่ะลูก
นี่ได้ไหม
เกินค่ะ
อันนี้นะคะ
ข้างบนเนี่ยได้ เอาไหม
เอาเอาเอามันเอามัน
เอาแบบไหน นี่เหรอ
ใช่
อันนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ่า น้องได้แล้ว อ่ะ ถือตังไว้นะคะ อยู่ในงบราคาเท่าไหร่ ราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ บ้านของเบลล่า อ่ะ เราของเฮีย เฮียยังไม่ได้เลย ตอนนี้ยังไม่ได้ดูทั่วร้านเลยลูกว่ามันมีเขาขายอะไรบ้าง เนี่ย ฟากเนี้ยเป็นรถ
ค่ะโม่
ชอบไหม
มีดผมดูข้อมือ
โอ้ ธนูนี่แพงเนาะ ที่พี่เบิ้ลอยากได้ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่
เป็นหุ่นก็ได้ครับลูก
แต่หุ่นมันแพงเกิน
หุ่นไม่แพงครับ หุ่นราคาพอนะ
เนี่ยนะ
อ๋อ อยากได้หุ่นแบบนี้เหรอ นี่หุ่นอะไร โรบอทสปริน
อันนี้อะไรอ่ะ คนสาวก็เล่นว่าใครได้
เกมลูกบอลไง เตะบอลไงน่ะ ใช่ไหม
เฮียอยากได้ไหมเนี่ย
พวกตัวต่อก็มีนะ
เอาอันนี้
เนี่ย
เอาอันนี้
โอเคได้ สรุปว่าได้กันแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ไหนดูซิโชว์ ในงบไม่เกินหนึ่งร้อยบาท สองคนได้ของเล่นแล้วนะคะ จากร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะ ไม่มีใครขอบคุณหมามีเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ตรงนี้นั่นมาแพงเกินกลงบสิบบาท
ถึงเวลาไปจ่ายตังค์กันละค่ะเด็กๆ ไป
อันจาจะไปติดได้นะคะ สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะคะ พระเจ้าอวยพรครับ บ๊ายบาย ตอนนั้นไม่ที่หนูว่างเลย ตอนนั้นไม่ถึงว่างมากขาเลย เรามากขาเลยอะ